สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกันนะครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับเจ้าตัวใหม่นะครับนี่ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับนี่ ดูเลยครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนี่โอ้โหเปิดกล่องมาแล้วนี่เป็นคอนะครับมันจะต้องมาประกอบกันนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นตัวนะครับนี่ ดูกันเลยครับนี่ ใส่คอกับตัวไปอย่างนี้นะครับ นี่อึ๊บนี่ แล้วข้างในก็จะมีหางหนึ่งอันนะครับ มีไข่ด้วยนะครับนี่เราจะเอา มาออกไข่นะครับนี่มีไข่ให้ทั้งหมด one two three มีไข่ทั้งหมดสามลูกนะครับแล้วมีตัวลูกไดโนเสาร์อยู่ข้างในด้วยนะครับ นี่แล้วเราก็ใส่หางให้เรียบร้อยนะครับนี่ ใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็ค่อยมาใส่ถ่านนะครับนี่ ใส่ถ่านตรงนี้ครับสามก้อนนะครับนี่มา เราจะแกะถ่านกันเลยนะครับ นี่เราจะเอาถ่านนี้มาใส่นะครับ นี่นะ เราก็จะมีถ่านอยู่แล้วนะครับสามก้อนใส่ไปเลย one two three นี่ลองเปิดดูติดไหมอ้าวติดแล้วครับนี่มาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงอ่าไปนะครับไปวิ่งกันนะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ไดโนเสาร์ออก ออกไข่นะครับดูนะครับมันจะออกไข่ไหม ยังนะครับนี่นะ วิ่งกับเพื่อนๆนี่นะดูรอบถัดไปนะครับไดโนเสาร์จะออกออกไข่ไหม อืม นี่ครับโอ้ไดโนเสาร์ออกไข่ด้วยนะครับอืมอ่ะเอาตัวอื่นมาวิ่งเป็นเพื่อนด้วยอันนี้เรียกว่าไทรเซราทอป นี่อันนี้ก็วัว อันนี้ก็คือข้าววัว อันนี้ก็คือวัวอีกหนึ่งตัว นี่ อืม อ่าโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย